ราวกับยกตอไม้ยักษ์ขนาดสิบคนโอบมาไว้ในห้อง หากนี่คือพิมพ์ยางจากซากต้นหลุมพอ ไม้หายากที่เหลือเพียงตอเป็นหลักฐานสะเทือนใจ หลังป่าถูกบุกรุกเพื่อทำสวนยางพาราธีรวัฒน์บุญมีลงพื้นที่สำรวจอุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างจังหวัดสงขลาบ้านเกิด เพื่อสร้างพิมพ์บันทึกจากป่า ในเวลาสองเดือนกลายเป็นศิลปะจัดวางที่ใช้เทคนิคภาพพิมพ์เป็นพื้นฐานสำคัญ เช่นเดียวกับงาน Human Mind ที่ปราชญ์คุณานุรักษ์ใช้ตัวเองเป็นแบบในภาพพิมพ์ดิจิทัล การเจาะรูนับร้อยร้อยครั้งแทนการปลดปล่อยตัวตน แขวนให้ชมแบบสามมิติ ส่วนหนึ่งของการโชว์ฝีมือก่อนนักศึกษาปริญญาโทภาควิชาภาพพิมพ์ คณะจิตรกรรม ประติมากรรม และภาพพิมพ์ศิลปากร ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จะก้าวไปเป็นศิลปินเต็มตัว ซึ่งเอกลักษณ์ที่แต่ละคนค้นพบ กลั่นกรองเป็นผลงานทั้ง เก้า ชุด ในนิทรรศการ Nine Print
เราเปรียบเทียบกับจิตเราที่รับแต่เรื่องราว จนมันทึบตันเราสะสมอย่างเดียว เราไม่ได้ระบายออก ซึ่งผมก็ใช้วิธีการเจาะกระดาษเนี่ยเป็นตัวสื่อก็คือทำให้กระดาษที่ทึบตันมันโปร่ง อ่าก็เหมือนเทียบกับจิตใจที่ทึบตันไปสู่กับการระบายออกที่ เบาที่โล่งที่โปร่งสบายอะไรอย่างเงี้ย
คนก็ต่างอยากจะสร้างสวนยางขึ้นแล้วก็ เข้าไปบุกรุกพื้นที่ป่าไม้ ซึ่งเป็นพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติด้วยครับ ก็คือบุกรุกป่าไม้เพื่อทำสวนยาง คือก็มันเหมือนกับการเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ของคน โดยไม่แบบ กลัวต่อกฎหมายประมาณนี้ครับนำขบวนการของภาพพิมพ์มาสร้างงาน ใช่ครับ คือการถอดพิมพ์จากน้ำยางพาราประมาณนี้ ตอไม้ก็คือเปรียบเสมือนแม่พิมพ์ ส่วนน้ำยางพาราเนี่ยก็แทนกับกระดาษ
สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยค่ะคือการที่หลุดออกนอกกรอบการพิมพ์แบบเดิมๆเพราะว่าแทบทุกชิ้นนะคะจะมีการผสมผสานเทคนิคอื่นมาใช้ร่วมด้วยกับเรื่องของการพิมพ์ค่ะ
ใบหน้าหญิงสาวพร่ามัวดูเคลื่อนไหวเมื่อเปลี่ยนมุมมอง คือผลงานอัตตาตัวตนที่ชาลิสาวงมงคล ใช้เทคนิคพิมพ์บนผ้าบางแล้วซ้อนกันเป็นภาพลวง ขณะที่ธนวัฒน์พรหมสุข ดึงเศษผ้าจากรอยขาดมาสร้างมิติ และหมายถึงการเชื่อมร้อยสัมพันธ์ในผลงานมิติแห่งการผสานความรัก เป็นอีกตัวอย่างการคิดนอกกรอบภาพพิมพ์แนวประเพณี ที่แต่เดิมอยู่บนกระดาษและเป็นเพียงงานสองมิติผลงานจบของนักศึกษาปริญญาโทแต่ละปี บอกชัดว่าศิลปินยุคนี้กล้าหยิบวัสดุและเทคนิคแปลกใหม่มาสร้างความตื่นตา ดึงดูดความสนใจไปสู่เนื้อหามากขึ้น นับเป็นพัฒนาการของภาพพิมพ์ไทยร่วมสมัยที่เด่นชัดในช่วง สิบ ปีมานี้
คือเราพิมพ์นอกกรอบอะคือแทนที่เราจะพิมพ์บนกระดาษหรือพิมพ์บนผ้าเนี่ยเราก็ไปสามารถพิมพ์บนบนวัสดุจริง แล้วก็มาทำเป็น installation มามีมีการจัดวางผสมผสานหลายอย่าง ซึ่งซึ่งตรงนี้ทางอาจารย์ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาแลกเปลี่ยนกับกับภาพพิมพ์ของภาควิชาเราเนี่ยเขาก็เอ่ยปากชมนะฮะว่าเฮ้ยมันภาพพิมพ์เมืองไทยเนี่ยจากที่เขามาดูเนี่ยมามามาเป็นระยะระยะเนี่ยเขา มันมันมีความแตกต่างจากภาพพิมพ์ญี่ปุ่นเยอะมาก
ในเมื่อสิ่งแวดล้อมที่แวดล้อมเราเนี่ยเขายังไม่คุ้นเคยกับภาพพิมพ์เนี่ย ศิลปินพวกนี้ถ้าอยู่กับภาพพิมพ์เขาอาจจะ เรียกว่าอะไรแห้งตายนะเขาอาจจะแห้งตายแต่ถ้าเขาปรับตัวเขาเอง นะทำงานศิลปะในสาขาอื่นเข้ามาบวก นะฮะเขาก็จะเลี้ยงตัวเขาอยู่ได้แต่ในที่สุดเขาก็จะไม่ลืมภาพพิมพ์หรอกภาพพิมพ์นี้ก็คืออมีแม่พิมพ์นะทำซ้ำได้นะสแตมป์ได้ประทับได้รับบิ้งได้เนี่ยมันมีเยอะแยะไปหมด นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีพื้นฐานของภาพพิมพ์เนี่ย เขาจะไปได้ไกล
ภาควิชาภาพพิมพ์อาจไม่เป็นที่นิยมเท่าจิตรกรรม เมื่อคนรักศิลปะมักสนใจการเขียนรูปมากกว่า หากว่าที่มหาบัณฑิตหลายคนเลือกทางเดินนี้ เพราะสนุกกับเทคนิคมากมายที่ต่อยอดไปได้หลายเส้นทาง ใช้ฝีมือของพวกเขาเปลี่ยนความคิดที่ว่าภาพพิมพ์เป็นอุตสาหกรรม หรือภาพพิมพ์ชิ้นหลังๆไม่สำคัญเท่าชิ้นแรก เมื่อนี้คือศิลปะอีกแขนงที่ใช้ฝีมือและกระบวนการไม่น้อย นิทรรศการ Nine Print จัดแสดงที่หอศิลป์ธนาคารกรุงไทย สาขาเยาวราช จนถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้ กริษฐาดีมี ThaiPBS รายงาน